สวัสดีครับมื้อนี้เราก็ได้เมนูไก่ใต้น้ำครับ ก่อนอื่นเราก็ลงมือปรุงกันเลยครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ใส่ตะไคร้กับข่าซอยครับ ใส่ลงไปก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ครับ เป็นตะไคร้กับบักพริกพี่น้อง ขวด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 ลงไปเลยครับผม หอมๆเลยนี่ครับตำตะไคร้ใส่แต่กับบักพริกครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็มาตามด้วยอันนี้พี่น้องผงขมิ้นครับ ผงขมิ้นเหลืองๆอุ้ยหุยครับนี่ครับ ใส่ลงไปแซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดไปซิมไปครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ซิมดอกยังบ่สุกพี่น้อง เครื่องปรุงเราก็มีเกลือพี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็ใส่รสดีส่ำนี่แหละครับผมสองอย่างก็แซ่บได้ครับผมอยู่ที่รสชาติฝีมือเราครับ ต่อไปก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันพี่น้อง โคเลโคเลไปครับผม เนี่ยพอเข้ากันดีแล้วพี่น้อง ก็นี่ครับ ต่อไปผมเอาลืมใบมะกรูดมาใส่พี่น้องไปหยิบใบมะกรูดในตู้เย็นมาใส่หน่อยนึงครับใบมะกรูดอยู่ในช่องฟรีซพอใส่ใบมะกรูดแล้วตั้งน้ำพี่น้อง ติดไฟครับผม ติดไฟเสร็จแล้วนี่ครับถ้ารับชมกันต่อ พอติดไฟแล้วแล้วนี่พี่น้อง สุกได้ที่เลยครับ ติดไฟแล้วแล้วได้ที่ปั๊บเลยครับผม ได้ที่เสร็จมาเทใส่จานพี่น้อง แบบโอ้โหเป็นตาแซ่บขนาดมื้อนี้เนี่ยเบิ่งเอาโลดครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับผมแซ่บๆนำกันคือเก่าครับผมมา
สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม Rtee Channel ได้เมนูนี่ครับพี่น้องไก่ใต้น้ำครับสวัสดีอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ปรุงหยังหลายดอกพี่น้องก็ตามที่เห็นในคลิปอันเฮ็ดให้เบิ่งที่แรกนั่นล่ะครับ ใส่แต่อันเกลือกับรสดีพี่น้องแล้วก็มาเติมน้ำตาลน้อยนึงครับเพื่อตัดกันให้มันกลมกล่อมลงเนาะพี่น้องเนาะมาครับผมข้าวแลงนำกันแซ่บๆพี่น้องแซ่บเด้อมื้อนี้ลองเบิ่งครับ ตาม เอฟ ซี เพิ่นขอมาแล้วครับก็สิเอิ้นเพิ่นว่า เอฟ ซี แหละครับ เพราะว่าเพิ่นแนะนำตัวเพิ่น เอฟ ซี บ่คือจั่งใดมาพี่น้องแซ่บๆนำกันอืมอืมเหนียวพี่น้อง อืมนี่แหละพี่น้องพอได้เห็นอืมอืมแก้มเรานี่คืออยู่ด้วยพี่น้อง กินกับข้าวก็แซ่บคือกันครับ ไก่ใต้น้ำมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้อง ถึงสีกถึงย่านดีใส่ตาพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำกับน้ำพอดีพี่น้อง เผ็ดเผ็ดหอมหอมนัวนัวๆครับ สงสัยมันเป็นไก่เฒ่านี่พี่น้อง หยาบต้มโดนเติบครับผม อยู่เกาหลีนี่มันสิเป็น ไก่ไข่พี่น้อง พอมันไข่เริ่มเบิดแล้ว เขาเจ้าจะออกมา อื้อหือ ดีดแล้วพี่น้องเกือบเข้าตา พอ ไข่มันเริ่มเบิดเขาเจ้าออกมาขาเนื้อมันนะ ขายเป็นตัวเป็นตัวพี่น้องบ่แพงหรอก ไปซื้อบอกเขาเจ้าว่าอาจุมา ไปบอกเขาเจ้าว่าไก่อาจุมาพี่น้อง เขาเจ้าซื้อใช้เลยบ่คันนะครับ ฟังด้วยเสียงแหงเลยพี่น้อง ตุนโดนเติบครับก็ยังบ่เปื่อยอยู่ แต่น้ำซุปนี่สุดยอดพี่น้อง แซ่บเลย สีบอกก็แห้งเลยพี่น้อง ถ้าเอาไก่ ไก่เนื้อไก่บ่หยาบเผ็ดนี่พี่น้อง ผมว่าสิแซ่บไปอีกแบบนึงเนี่ย อันนี้มันหาหม้องกินยาก มันหยาบไปเบิดตัวพี่น้อง หยาบแต่หักแซ่บพี่น้อง แขวสู้น้ำบ่ไหว